สวัสดีครับผมเกมเอง ก็วันนี้เป็นวันแสนน่าเบื่ออีกวันหนึ่งเพราะโควิดนั่นแหละ เฮ้ยผมไม่รู้ผมจะทำอะไรเลยดีเนี่ย อืมอ๋อรู้ละเออผมไม่รู้ผมจะทำอะไรดีไลน์หาเพื่อนแป๊บ เล่นกัน ไม่อะไม่ว่าง สวัสดีครับ ก็คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปแรกของผมที่มีที่ทำอาจจะมีคำหยาบหรืออะไรตรงไหนก็ขอโทษด้วยนะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยนะครับ เจอกันคลิปหน้าคลิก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 